สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เพนจะพาทุกคนมาดูวิธีการทำแกงที่ร้านนะคะ ว่าเพนทำยังไงบ้าง เพนจะใช้กระป๋อง กะทิสองอย่างนะคะ บวกกันตัวนี้กับชาวเกาะนะคะทุกคนแล้วก็จะเป็นพะแนง อันนี้คือจริงๆแล้วอ่ะเซตหนึ่งของเพนอ่ะมันจะใช้สองกระปุก ของของแกงแบบนี้ แต่ว่าช่วงนี้มันไม่ยุ่งเพนก็จะใช้แค่กระปุกเดียวก่อนนะคะ แล้วก็กะทินะคะทุกคนเดี๋ยวจะทำให้เพื่อนๆดูว่าเพนที่ร้านเพนทำแกงยังไงนะคะ ก็จะเทกะทิลงไปเลย ไม่ทำเยอะก็จะใส่กะทิชาวเกาะสองกระป๋องนะคะ นี่ กะทิยี่ห้อนี้ด้วย สี่กระป๋องนะคะ ทั้งหมดจะใช้หกกระป๋อง สาม และก็สี่ จะเป็นหม้อเล็กนะทุกคนไม่ทำครบเซตนะ หลังจากนั้นเพนก็จะล้างเอา น้ำนิดหน่อยนะคะ ซึ่งมันเป็น หัวมันอยู่ในเนี่ยล้างแล้วก็เทลงนิดหน่อย เอาน้ำนิดหน่อยเนี่ยล้างล้างกระป๋องแล้วก็เทลงเลย เอจากนั้นก็จะมาผัด เครื่องแกงนะคะทุกคนเดี๋ยวต้องผัดเครื่องแกงก่อนไม่งั้นมันก็จะไม่หอม การผัดเครื่องแกงใส่น้ำมันก่อนเด้อ เราก็ผัดไปเรื่อยๆนะคะทุกคนโดยไม่ต้องใช้ไฟแรงมากนะคะเดี๋ยวเครื่องแกงเราจะไหม้ โรยด้วย ผักใบมะกรูด ซอยนะคะ อืม โอเคนี่คือเราได้แล้วนะคะทุกคน ผัดได้ที่แล้วนะเดี๋ยวเพนก็จะเอาไปใส่กับกะทิที่เพนเปิดใส่หม้อไว้นะคะ จะใส่ในหม้อ กะทิ ที่เรา เปิดไว้เรียบร้อยนะคะ คนเครื่องแกงกับกะทิเข้ากันก่อน เดี๋ยวเครื่องแกงจะไหม้นะคะ คนให้เข้ากันกับกะทิเราก่อน เอจากนั้นเพนก็จะใส่น้ำตาลครึ่ง กล่องของทูโกนะคะ เพนก็จะใส่เกลือ ช้อนครึ่งนะทุกคน คนอนะคะสองช้อน นี่คือเจ๊แกทำ ซุปของ ญี่ปุ่นเขาเรียกว่าซุปอะไรนะ มิโซะ
เคอรี่อูด้ง
อ๋อเหรอเคอรี่อูด้งอันนี้เป็นเคอรี่อูด้งเป็นเคอรี่ของญี่ปุ่นนะทุกคนมันจะเป็น เอ่อเครื่องเทศของเขานะคะ อันนี้ก็จะเป็นเคอรี่ของไทย เดี๋ยวมาดูกันว่าพี่พิมพ์แกทำยังไง เคอรี่อูด้ง ทำง่ายอยู่นะ แหมมันก็จะมีใส่ต้นหอม นี่ก็คือเส้นอูด้งนี่คือเส้นอูด้งนะคะที่เราลวกเสร็จเรียบร้อยใส่กระป๋องอ่ะเสร็จแล้ว
แล้วก็เทใส่เลย
โอ้ขายง่ายมากอ่า
ง่าย
นี่นี่กระป๋อง to go อันใหญ่เบ้อเร่อเท่อสมราคา <laughs> ขายง่ายเส้นของญี่ปุ่น นี่ เราก็จะปิดฝากล่องนี้เราขายสิบห้าเหรียญค่ะทุกคนนี่สิบห้าเหรียญนะคะมีแค่เส้นแล้วก็น้ำซุปของเขาแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะ อันขาวๆ
Fish cake
fish cake ของญี่ปุ่นแค่นั้นนะคะสิบห้าเหรียญอันนี้ไปด้วยกันด้วยมันคืออะไรนะ
Red pickle red red pig
ภาษาไทยคือ
ไม่รู้ ไม่มีในไทย
ไอ้รู้โอ้ยเกือบมาไม่ทันเกือบปลูมจ้าเกือบปลูม หลีบไฟลงก่อนนะ หลีบไฟน้อยๆเคี่ยวเข้าไว้ก่อนนี่ค่ะ เราก็จะเคี่ยวเข้าไว้ประมาณ สิบนาทีก็ได้นะคะทุกคนเพราะว่ายังไง กะทิกับเครื่องแกงเราก็ เครื่องแกงน่ะเราก็ผัดได้ที่แล้วนะคะก็จะรอแค่กะทิเขาแตกมันนะคะทุกคนนี่ อืม อันเมื่อกี้ทำพะแนงนะคะทุกคนอันนี้จะเป็นแกงแดง แกงแดงแล้วก็ใบกูดเราจะไม่หั่นฝอยๆนะคะทุกคนเราจะหั่นเป็นชิ้นแบบนี้นะคะสำหรับแกงแดงมันจะได้ไม่แบบ เหมือนกันนะคะก็จะเอาให้มันแตกต่างหน่อย เดี๋ยวเพนจะผัดเหมือนเดิมนะคะผัดเครื่องแกงเหมือนเดิม เหมือนเดิมสูตรเดิมนะคะ ถ้าใครจะทำเต็มสูตร จริงๆอย่างร้านเก่าก็จะทำเต็มสูตรแต่ว่า ตรงนี้มันยังขายไม่ดีเพนกลัวมันขายไม่หมดกลัวมันเสียก่อนก็เลยจะทำแค่ครึ่งสูตรพอ ทำแค่หนึ่งกระปุกไปนะคะ เราก็ผัดเหมือนเดิมค่ะ เราก็ใส่ใบมะกรูดที่เรา หั่นไว้นะคะ ที่นี่ใบมะกรูดสดจะหายากนะคะทุกคน ซื้อของเขาพาวละยี่สิบเหรียญเลยนะ พาวหนึ่งก็นิดเดียว เนี่ยเราก็ผัดไปเรื่อยๆนะคะ ผัดจนได้ที่เหมือนเดิมจ้ะ ก็เอามาลงในหม้อ ที่เพ็ญเตรียมกะทิไว้แล้วนะ นี่นะคะทุกคน ใส่ในหม้อนี้เลย อืมโอ้ยกระดงกระเด็น <laughs> นี่ ก็คนค่ะ อืม อืมค่ะ คนเครื่องแกงที่เราเพิ่งเทลงไปเดี๋ยวมันจะติดหม้อ ก็เหมือนเดิมนะคะทุกคนก็ใส่น้ำตาลนะคะลงไป เท่ากันเท่าเดิมนะคะ แล้วก็คนอสองช้อนนะคะ เกลือช้อนครึ่งนะคะทุกคน นะคะ น้ำพะแนงอ่า เดือดเต็มที่แล้วนะคะ ส่วนน้ำ แกงแดงเราเพิ่ง เอาเครื่องแกงเทลงใส่เครื่องปรุงเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวรอ สักสิบนาทีหรือสิบห้านาทีค่อยมาปิดไฟเขา ก็เป็นว่าใช้ได้นะคะทุกคนนี่ค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาสองทุ่มเราก็จะเก็บของแล้วนะคะค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆ เก็บของกลับบ้าน พี่พิมพ์เริ่มเก็บแล้ว เราต้องรีบเก็บของแล้วนะคะเสร็จไวก็กลับไวค่ะ เพื่อนๆคงจะสงสัยว่าเสียงเพนทำไมเป็นแบบนี้ <laughs> เพราะว่าไม่สบายค่ะทุกคนเสียงไม่สบายเท่าไหร่นะคะ ตรงนี้ต้องเอาไปล้าง เออ อู้อู้ปูมปูมค่ะปูมปูมปูมโอ้ เป็นไงล่ะ เผลอแป๊บเดียว เผลอแป๊บเดียวเลยนะ เดี๋ยวเอา ปูมเลย เผลอไม่ได้เลยนะแกงเนี่ยปูมจริงๆปูมตลอด เอาหลีไฟลงก่อน อืมหลีไฟลงก่อน ร้อนออก ฮะ เอาใส่ไว้เลย อันนี้หม้อนี้เสร็จแล้วเอาไปเก็บหลังบ้าน อืม ไปไป เอาไปเปลี่ยนอยู่บ้าน เขียงนี้เราใช้แล้วเราต้องล้างทุกวันนะคะ ใส่คอล็อก ใส่น้ำยา ดับกลิ่นให้เรียบร้อยนะคะ ไม่งั้นมันเหม็น ใหญ่ไหมเนี่ย <laughs> เขียงใหญ่มาก <laughs> เนี่ย ใหญ่ทั้งยาว นะ โอเคแล้วก็จะเอาไปเก็บ เนี่ยค่ะ ล้าง ล้างเขาไว้ทุกวัน เดี๋ยวเรา ก็จะประมาณนี้แหละทุกคนขายของเสร็จเราก็ต้องเก็บ เก็บร้านนะคะ กลับบ้าน แกงเสร็จแล้วบุบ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  ได้ที่แล้ว เราก็จะเอาแกงไปเก็บ นี่ค่ะ ก็จะเก็บไว้นี่ก่อน พรุ่งนี้เช้าเราถึงจะมา เอาเขาเข้าตู้นะคะ เพราะว่าเขายังร้อนอยู่ นี่นะคะทุกคน เดี๋ยวเพนก็จะเก็บไว้ในหม้อนี้ก่อน เดี๋ยวจะเอาฝามาปิดนะคะพรุ่งนี้เช้าเราถึงจะมาเทใส่คอนเทนเนอร์หรือว่าใส่ถังตัวนั้นนะคะ ทุกคน แล้วก็เอาเข้าตู้เย็นนะคะ พะแนงแล้วก็แกงแดงเสร็จเรียบร้อยสำหรับเย็นนี้จ้า หืม